สวัสดีครับ สวัสดีคนที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพรีวิวนะครับ ถุงมือผู้รักษาประตูนะครับ Nike Vapor Grip 3 นะครับ 20 cm Promo Rs นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่alissonใส่ชิงนะครับไม่ใช่ตัวเดียวดิ ต้องใช้คำว่าสีเดียวกันกับที่alissonใส่นัดชิงนะครับ FA ครับที่เจอกับเชลซีนะครับ เป็นสีใหม่เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็สะดุดตามากนะครับ ส่วนตัวที่alissonใส่เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นคลิปให้ดูไปดูกันโอเค ก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวเดียวกับalissonนะครับ เป็นตัว promo เหมือนกัน แต่การตัดเย็บ 2 นิ้วนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ การตัดเย็บ 2 นิ้วนั้นจะเป็นการตัดเย็บแบบนิ้วแบนนะครับ แล้วก็ผสม low finger นะครับ 2 นิ้วนี้ ซึ่งมันก็คือ promo ก็คือโฟม 6 มิลเหมือนกันนะครับ สีนี้นะครับมากับสีแดงนะครับ หน้าโฟมข้างหลังมือนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ตัดด้วยสบู่สีฟ้า เป็นฟ้าฟ้าออกมิ้นๆนะครับ ฟ้าอ่อนๆฟ้าอ่อนๆนะครับ ตัด ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเลือกใช้สีฟ้าในการตัด แต่ว่ามันก็ดูโดดเด่นดีนะครับ ลืมบอกไปนะครับ promo นะครับ packaging นะครับ ก็จะมาเป็นถุงนะครับ ให้มาแค่ถุงอย่างนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกรดนักเตะเนาะ มันจะทำให้สะดวกต่อการส่งให้นักเตะมากกว่านะครับ จะมาเป็นถุงนี้เลยนะครับ เรามาเรื่องสีนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ผสมเลือดหมูนะครับ body ข้างล่างจะเป็นเลือดหมูหมดนะครับ ซึ่งในผมเห็นในรูปอะผมคิดว่าต้องอุทานมาว่า สีเหี้ยอะไรวะต้องบอกคำนี้เลยนะครับ มันแบบไม่ดูไม่มีความสวยครับ แต่ว่าพอมาเห็นสีจริงครับ มันค่อนข้างที่จะใช้คำว่าโดนนะครับ โดนใจนะครับ ก็เลยสั่งเป็นตัว RS มานะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์นะครับ การช่องทางการสั่งอะไรไว้ให้ใต้ description นะครับเรามาเข้า detail รายละเอียดกันดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นอย่างที่บอกไปนะครับ 20 cm Promo นะครับ RS 2 นิ้วนี้จะเป็นการตัดเย็บแบบ Negative Cut ผสมโลนะครับ หน้าโฟม 6 มิลนะครับ จะเห็นได้ว่า โฟมมันหนามากนะครับ หนา หนาคือหนาจริงๆนะครับ คือมองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยว่าโฟมมันหนามากนะครับ แล้วก็ นี่ยังไม่ได้ pre-wash นะครับ ดู โอ้โห สังเกตถึงความหนึบนะครับ body เรามาเริ่ม body ข้างหลังนะครับ เป็นโฟมนะครับ body ตรงนี้นะครับ เป็นโฟมหมดเลยนะครับ ตัดด้วย swoosh นะครับ ก็โฟมตอนนี้ค่อนข้างไปง่ายนะครับ ไปง่ายยังไงนะครับ ดูตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะไปง่ายนะครับ แค่ ถูสนามพื้นนิดหน่อยก็ไปแล้วครับ แต่หน้าโฟมตรงนี้ค่อนข้างทนอยู่นะ เพราะว่าก็ใช้มา ก็โอเคอยู่นะครับ เป็นโฟมนะครับ แล้วก็เขียน Vapor Grip 3 นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ body นะครับ จะ ตัดให้ข้อตัวนี้เห็นจะ เราเปรียบเทียบกันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ข้อมันจะยาวนะครับ ดูด้วยตาเปล่าก็รู้เลยครับ ว่าข้อตัวนี้มันยาวนะครับ ข้อตัวนี้ยาวกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อสั้นนะครับ แต่ body นะครับ body ลักษณะ body แทบเหมือนกันหมด ก็คือเหมือนกันหมดครับ แต่ทำให้ข้อสั้นลงนะครับ ซึ่งมันส่งผลต่อแบบยังไงอะมันทำให้ feel การใส่ดีขึ้นนะครับ กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ใส่ง่าย จะใช้ง่ายไหม ผมว่ามันใส่ยากทั้งคู่นะครับ ง่าย แต่ feel มันใส่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็มันทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ มันทำให้ตัวเนี่ยตรงเนี้ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ดู เราจะมาดูจากเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะดูแบบ ผมว่ามันดูไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ มันดูพร้อมขาด มันดูพร้อมขาดได้เสมอครับ มันดูแบบ ไม่ คือพร้อมไปได้เสมอ <laughs> พร้อมที่จะขาดแล้วก็คือปัญหาของ Nike ก็คือแบบ ได้มันจะรันนะครับ ช่วงเนี้ย พอได้ ช่วงพวกนี้ครับ ได้มันรันอะแล้วมันก็คือ ต้องไปหาเย็บนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไร นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับเป็นนีโอพรีนนะครับ ทั้งผ้าทั้งหมดนี้เป็นนีโอพรีนนะครับ เห็นไหม เป็นนีโอพรีนนะครับ ใส่ก็ ยากนิดนึง แต่รับรองความกระชับ feel ใส่ดีแน่นอนนะครับ สายรัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ปักชื่อได้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่เฟกชื่อได้นะครับ สายรัดมา 2 ทบนะครับ เป็นโฟมเหมือนกันนะครับ เป็นโฟมเหมือนกันนะครับ ตัด ด้วยสีเลือดหมูสวยนะครับ สีจริงผมการันตีเลยว่าสวยนะครับ สายละข้อมือเป็น ผ้ายืดนะครับ ผ้ายืดนะครับ ยืดได้ไม่เยอะนะครับ คือ ต้องกล้าใส่หน่อยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยืดน้อยนะครับ ต้องกล้าใส่ ต้องกล้าใส่จริงๆนะครับ โอเค จบไปนะครับ โฟมนะครับ เป็น โฟม 6 มิลอย่างที่บอกก็คือโฟม ACC นะครับ หนา 6 มิลเกรดนักเตะนะ มาเราจะมาเปรียบเทียบกับตัวเก่านะครับ ผมว่าตัวเนี้ยมันคือ 6 มิล เป็นโฟม 6 มิลที่คือ 6 มิลจริงๆครับ ซึ่ง เรามาดูตัวเก่านะ ตัวเก่าเห็นไหมครับ มันจะดูไม่ได้หนา โซนบางช่วงบางอะไรครับ มันจะ ดูไม่หนาเท่าตัวเนี้ย เห็นไหม มันก็อาจจะมีส่วนที่หนานะ แต่ว่าบางช่วงบางตอนอะ มันจะดูไม่ได้หนาเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้ครับ ตรงข้อเนี่ย มันจะดูไม่หนาเท่า นะครับ หรือผมว่าผมคิดไปเองไม่รู้นะ ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันดูเป็น 6 มิลมากกว่า นะครับ แล้วก็ ข้อมืออย่างที่บอกไปนะครับ มันทำให้ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ ฟิลใส่ดีขึ้นนะครับ แต่ที่เหลือก็แทบไม่มีอะไรมากครับ ก็แทบไม่ต่างกันนะครับ การตัดเย็บหรือว่าอะไรก็เหมือนกันนะครับ จะต่างกันตรงเรื่องที่จะ เห็นได้ว่า Nike เนี่ย ตัวที่เป็น Promo เนี่ยจะมี Nike แค่ตรงเดียวเห็นไหม นะครับ จะไม่มีตรงอื่นแล้วเห็นไหมครับ จะไม่มีเขียนถ้าเป็นตัว VG3 ปกติเนี่ยจะมีตรงนี้ Nike นะครับ Nike จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ มี สวูดแถบยาวขึ้นมานะครับ สวูดตรงนี้ นะครับ ยาวปัดขึ้นมายันหน้าโฟมนะครับ ซึ่ง Promo จะไม่มีนะครับ แล้วก็ สวูดยาวงี้นะครับ จะไม่มี จะไม่เห็นเลยนะครับ ใน UCL เนี่ย ทุกท่านจะไม่เห็นเลยนะครับ จะไม่มีใครใช้สวูดยาวสวูดใหญ่ นะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎ ของ UEFA Champions League นะครับ ไม่ให้โปรโมทแบรนด์มากเกินไปนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นสวูดเล็กหมดเลยนะครับ แต่จะไม่ใช่สีนี้แน่นอน จะไม่มีทางเห็น สีแบบพวกนี้ที่เป็นสวูดใหญ่ จะไม่มีทางเห็นใน UCL นะครับ ไม่เห็นแน่นอนนะครับผม เพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับ มันเป็นกฎของทาง UEFA Champions League นะครับ โอเค ส่วนเรื่องไซส์นะครับ ไซส์เนี่ยผมแนะนำให้ up นะครับ0ตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวเก่าผมแนะนำให้ up 0.5 นะครับ 0.5 สมมุติแบบคุณใส่ 8 ก็ใส่ 8.5 เงี้ย มาใส่ 9 ก็ใส่ 9.5 แต่ตัวเนี้ยผมแนะนำว่า ให้ up ไปเลยนะครับ 1 ไซส์นะครับ เพราะว่ามันเหมือนตัดข้อแล้วมันจะ กระชับมากขึ้นนะครับ แน่นมากขึ้นนะเนี่ยเหมือนตัดข้อมาทำให้แน่น ทำให้ใส่กระชับมากขึ้นนะครับ ส่วนราคานะครับ แบงค์เทา4ใบ นะครับ แรงอยู่นะครับ ก็ ไปหาซื้อกัน ดูเอานะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ